สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้อยู่กับนี่ครับรถกระบะตอนเดียวฮะจากชุดโปรโมชั่น 24,900 ฮะ ในชุดนะครับโปรโมชั่นก็จะมี นะครับ เป็นลักษณะงานแบบนี้เลยนะฮะ เป็นตู้อะคริลิกนะครับแบบนี้ ใส่ 10 นิ้วนะฮะตัวนี้ฮะเป็นโครงหล่อแม่เหล็ก2ก้อน156ครับ ในตู้ RGB หรือตู้ไฟเปลี่ยนสีได้นั่นเองครับแผงหลังนะครับเป็น 66 66 44 44 แบบนี้เลยฮะ อันนี้เป็น power นะฮะ power ตัวใหญ่นะฮะโชว์ตัวเดียวนะฮะเพราะว่าแผงค่อนข้างจะพื้นที่น้อยนะฮะสำรองไฟด้วยคาปาตัวบนฮะ1ตัวเช่นเคยฮะ power อีก2ตัวนะฮะ ตัวแรกทำหน้าที่นะครับ เป็น power 4 แนวฮะทำหน้าที่ขับแผงหลังทั้งเซตแบบนี้ฮะ วันนี้เราไม่ได้เอา power มาโชว์นะฮะแต่เป็นอันว่ารู้กันนะครับรู้กันนะครับชุดโปรโมชั่นของเรานะฮะอีกตัวหนึ่งฮะขับแผงประตูหน้า 6644 เช่นเคยครับ งานที่ได้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับใช้รถตอนเดียวอยู่ฮะกระบะรถแซงนะครับสนใจติดตั้งนะครับ ชุดโปรโมชั่นดีๆในรถ ตอนเดียวแบบนี้นะฮะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ สวยงามนะครับแบบนี้เลย โอเคนะฮะสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เท่านี้ครับ เจอกันคลิปต่อไปฮะ กับงานรีวิวก่อนติดตั้งฮะโอเคครับลาไปก่อนสวัสดีครับ